Action
คุณลูกค้าคะวันนี้เรามาทาสีเล็บสีอะไรดีครับครับ
ก็บอกว่าสีแดงไงคะ
โอเคค่ะเดี๋ยว โอเคค่ะเดี๋ยวไปหาหาเล็บสีแดงมาให้ค่ะ
เร็วๆนะคะ
นี่ค่ะอุปกรณ์วันนี้
เร็วๆนะคะไปร้านอาหารแล้วค่ะ
โอ้ กี่โมงคะเนี่ย
เสร็จก็ไป
ชิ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 
เอาโดริฟิตอโดเล็บแบบนี้เลย
ไม่เอาเจ็บ
โอ้ไม้จิ้มฟัน
มา ทำเป็นลวดลายไหมคะคุณลูกค้า ครับ
ไม่เอาค่ะ ไป
แถมแถมรูปดอกไม้ฟรีนะจ๊ะ ไปโอ้ยแป๊บหนึ่งยังไม่ได้ นิ้วยังไม่แห้งเลยค่ะมาอบแห้งก่อน เสร็จแล้วค่ะข้างนี้ เสร็จแล้วค่ะทั้ง เสร็จแล้วค่ะกดห้าหมื่นบาทค่ะ
ห้าหมื่นบาทเหรอเอาไปเอาไปเอาไป
ได้ตั้งห้าบาทไม่ทอนเหรอคะ โอเคค่ะค่ะ
หมดแล้วเหรอยัง
เชิญค่ะ
พัดได้ พวกเราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันนะครับ หลังจากที่เราถ่ายละครสั้นไปนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นกันต่ออีกแล้ว
ว้าว
ไปกันเลย
อ่า เอาละครับตอนนี้เราก็ได้กันหมดแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นกัน
เล่นอะไรครับ
เล่นเกมเศรษฐีครับ
อะไรนะเกมอะไรนะฮะ
เอ็งขยับก่อนนะ
เกมเศรษฐี
วันจันทร์มันเป็น
เอามี
ครับ
สีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ไปของเล่นเดี๋ยวมันหายได้ไหม
เศรษฐี
เล่นกันกี่เล่นกันทั้งหมดกี่ท่านครับ
รอแป๊บนึงนะ
ที่ตรงวันจันทร์มันเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ทั้งหมดก็จะมีสามท่านแล้วแล้วท่านแล้วคนนี้ก็เป็นธนาคารนะครับ
ใช่ มีพี่ตรงถูกโฉลกกับสีแดง
อ่าแนะนำแนะนำผู้แนะนำผู้ร่วมแข่งขันหน่อยคนนี้ชื่อน้องอะไรครับ
ธนาคาร เอทีเอ็ม
นั่งกัน
น้องกัน
น้องกันนะครับ
พี่ตรงนะครับแต่ว่า ย่าแสงนะครับ น้องพี่เกลือนะครับ
เหลืออีกคนนึงนะครับเดี๋ยวรออีกคนนึง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ควรจะไปเอาผ้าห่มมา
คนนึงมาแล้วครับคนนี้คนนี้แนะนำตัวหน่อยครับผู้เข้าแข่งขัน
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เชื่อ
ชื่ออะไรไอ้อย่าอายกล้องนี่อ่ะเกื้อบอกดิว่าน้องชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่อน้องอิงนะครับมา
อ่ะเริ่มเล่นกันได้เลยนะครับ
จอยค่ะ
มาตอนนี้เราก็กำลังถ่ายตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ ทำการถ่ายให้มันชัดขึ้นนะครับ ได้ครับได้แล้วครับ
เนี่ยไงถ้าพี่ตรงซื้อปุ๊บพี่ตรงก็จะได้ที่ดิน
ถ่าย
ใช่หนึ่งสอง
สอง
สอง วันนี้นะครับเราก็มาที่ร้านไอติมนะครับผม อ่ะ นี่นะครับเยอะ ยังไม่ได้ถ่าย
ค่ะช็อกโกแลตซันเดย์
ครับ
ส่งต่อ
นี่นะครับผมจะเอาเมนูให้ดูนะ อันนี้คือมัน อ่า มีอย่างนะ และนี่คืออีกด้านหนึ่งครับเป็นแบบนี้นะ รูปเป็นแบบซันเดย์ อ่า มาแล้วมาแล้ว ว้าว เอาเลย
ไม่มีใครสั่งอันนี้ใช่ไหม บานาน่า
อันนี้ของใคร
เอาลุงเก่งอ่ะมาให้ลุงเก่งนี่ก็
อ๋ออ๋อ
เลมอนใช่ไหม
จะได้ไหม
เลมอน
ครับ
โอ้
ดูจบหน้าลุงเก่งครับ
ลุงเก่งครับ โอ้ กิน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 อืออร่อยจัด โอ้ กลายเป็นไรอ่ะ กลายเป็นไรอ่ะ อ๋อนี่กินทำได้อย่างนั้นนะ
อร่อยไหมลูก
แม่ อะไรอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอของเรา
ทีมมาเอาดิ
อันนี้นะครับ ผมพี่ตองใช่ไหมนะ
ของพ่อ
อ้าว
เอาของพ่อของแม่ได้ก่อน
ของพ่อเหรอ
ไม่ไม่ของพ่อไม่มี
อ้าว
ของพ่อสามสหายปกติ
อ๋ออันนี้ของแม่ของแม่ของแม่ โอ้สุดยอดเลย ครับโห สี่ถ้วย
สโนว์แมนแย่แล้ว
หอม
สโนว์แมนแย่แล้วไม่รีบกิน
อันนี้ของพ่อ
แบบนี้ฮะ
ถ่ายพ่อเลยถ่ายพ่อเลย
ผมแบบนี้ฮะเชิฟ
ถ่ายพ่อ โอ้โหน่ากินมากเลยครับ
เชิฟ
อ่ะของพี่ตองนะของพี่ตอง
ไม่มี
ของพี่ตอง เอาของแม่ แล้ว ตอนนี้เรากินไปตั้งเยอะแล้วครับ โอ้ ส่วนเด็กสองคนนี้กินหมดแล้วครับ นี่ก็กินใกล้จะหมดแล้วครับเหลือรสข้าวชิปอย่างนะครับ โอ้ เลยครับเลยครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นี่ก็ ก็ก็มันครับแต่แค่นี้นะครับตอนนี้ snowman เละไปหมดแล้ว แล้วกินแล้วหมดกันครับ